โอ้โห เป็นมดตัวใหญ่เลยนะครับ เกาะอยู่ที่ตรงเยื่อบุตา อยู่ดีมีคนไข้มาหน้าคลินิกเลย แล้วก็บอกว่าหมอครับช่วยผมด้วย ไม่ไหวแล้ว ผมว่าเป็นอะไร เขาลืมตาไม่ได้ครับ เขาบอกว่ากำลังเข้าไปในสวนหลังบ้าน อยู่ดีก็เจ็บตาแป๊บขึ้นมาเลย ไม่รู้ไปโดนอะไร พอมาตรวจดูด้วยกล้องเนี่ยครับ ผมก็ตกใจเลยว่าโอ้โห เป็นมดตัวใหญ่เลยนะครับ เกาะอยู่ที่ตรงเยื่อบุตา นะฮะเขาบอกว่าน่าจะเป็นมดอะไรเพราะว่าในสวนก็มีมดอะไรอยู่เยอะนะฮะเขาก็พยายามล้างหน้าล้างสุดๆแล้ว มันก็ไม่ออกสักที สรุปคือผมตรวจดูเนี่ยมดเขาก็มีเขี้ยว มีเล็บอะไรของเขาเล็กๆของเขานะเกาะเนื้อเยื่อเลยนะ ผมก็ต้องใช้ไอ้ที่คีบชนิดพิเศษเนี่ยกว่าจะคีบออกได้เนี่ยมดเขาสู้ตายเลยนะคือคีบออกมาเนี่ยเยื่อบุตานี่โยกย้วยตามเลยโอ้ยกว่าจะออกได้ แต่พอออกปุ๊บคนไข้ก็โล่งหายแล้ว ก็เราก็ดีใจฮะที่ช่วยคนไข้ได้เพราะงั้นเขาบอกว่าโอ้โหเขาทรมานมากเลยเพราะว่ามดเนี่ยเขาก็มีพิษของเขาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกเจ็บตานะถ้ามีอะไรเหมือนไม่แน่ใจว่าเข้าตาหรือเปล่ารีบมาตรวจดูนะครับ เพราะว่าพวกนี้ต่อให้เป็นแมลงหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีพิษนะมันทำให้ผิวเยื่อบุตาเขาเสียเลยนะถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าตาเขาแดงมากเลย แค่ไม่ถึง1ชั่วโมงนะตาแดงขนาดนี้เลย ถ้าปล่อยไว้นานข้ามวันเนี่ยอันตรายมากนะครับ